ก็โอเคนะครับผมเพราะว่าผมอีกแล้วนะครับโอเค มานะครับวันนี้ผมจะมาแจกเป็น มอด แผนที่สี่เหลี่ยมนะครับนี่มันจะเป็นแบบนี้เลยนะ นี่แผนที่สี่เหลี่ยมนี่ อยู่มุมซ้ายนะครับ เป็นแบบนี้เลย ก็มีเป็น HUD นะครับ HUD แจกนะ เขาเรียกว่า HUD นะครับ ไอ้พวกเงินแบบที่แบบอันนี้ผมก็จะแจกนะ ไอ้เงินที่มันแบบอะไรวะมันไม่มีเลขศูนย์อะมันจะขึ้นตามจำนวนเงินที่เรามีอะ แป๊บนึงนะ โอ้เสียงรถโคตรดังเลยว่ะไอ้เหี้ยมันได้ยินกันไหมเนี่ย เสียงรถอย่างดังอะ โห ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวนึงนะทำไมสภาพอากาศมันเป็นอย่างนี้วะ โอเค ก็เป็น มอดง่ายๆนะครับลงง่ายๆมีคนขอมานะครับผมก็เลยสอนนะครับ ไม่ใช่สอนที่แจก แล้วก็สอนลงเล็กๆน้อยๆนะ นี่ ทำไมมาตรงนี้มันหน่วงวะ อะไรวะเนี่ย โอ้ FPS กูเหลือแค่นี้เองเหรอวะ แต่ CPU วิ่งไม่เต็มนะ โอเค แป๊บนึงลองดูเวลาตีหนึ่งก่อน ถ้าเป็นกลางคืนแม่งโคตรสวยอะบอกเลย มอดแม่งสวยอะ โอเคครับก็มีประมาณนี้ครับ มอด basic นะครับ เดี๋ยวไปดูวิธีลงกันนะครับโอเคครับเจอกันครับ ก็มาถึงขั้นตอนการลงแล้วนะครับโอเค ก็อยู่ที่หน้าเดสก์ท็อปนะครับโอเคขั้นตอนแรกผมจะให้ลิงก์นี้นะ เป็นลิงก์ mod นะครับก็แตกไฟล์ แล้วก็จะได้เป็น HUD แผนที่สี่เหลี่ยมนะ เข้าไปนะครับก็เข้าไปอีกก็จะมีวิธีลงบอกนะครับ นำโฟลเดอร์ HUD ไปลงใน mod loader นะครับ ก็ง่ายๆครับคลิกขวา copy เปิดไฟล์เกมขึ้นมา เข้า mod loader วาง แค่นี้ครับเสร็จแล้ว แต่ถ้าใครแบบ ไม่อยากได้ mod อะไรวะ อันนี้มันเป็น mod ไอเงิน แบบไม่มีเลขศูนย์อะคือไม่มีเลขศูนย์อยู่หน้าก็ไม่ต้องลงอันนี้นะครับถ้าใครไม่อยากได้นะแต่ถ้าใครอยากได้ก็ลงนะครับ ส่วน HUD กับ Radar Disc นี่ต้องลงนะครับเพราะว่าถ้าไม่ลงไอ Radar Disc อะไรนี่นะครับมันจะ แผนที่สี่เหลี่ยมมันจะเป็นวงกลมอยู่นะครับ ก็ตามนั้นครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับโอเคครับบ๊ายบาย